คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ กับสูตรเด่นร้อยบนนะครับ S1 นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 1 กันยายนปี 64 นะครับ สถิติเข้าต่อเนื่องครับ จาก 17 งวดเป็น 18 งวดนะครับ สักครู่นะครับ เป็น 18 งวดลบ 2 นะครับ มันมีสะดุดเล็กน้อยอยู่ 2 งวดนะครับ ล่าสุดเขาไม่ได้หลุดนะ อ่ะ มาดูวิธีการคำนวณ เพื่อนำเอาไปเทียบ
บางคนก็จะเอาสูตรโบราณไปเทียบประกบเลขกับสูตรโบราณกันนะครับนะ เอาไปดูกันนะครับ 1 กันยายนครับ 1 กันยายน 64 ครับ ที่ออก 114 475 2ตัวล่าง 79 นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นคูณด้วย 3 บวกด้วยหลักสิบล่างคูณด้วย 2 บวกด้วย 10 หน้าครั้งที่ 1 ครับ บวกด้วย 10 หลัง 10 หลังครั้งที่ 10 หน้าครั้งที่ 2 ซึ่งคูณด้วย 2 ครับ บวกด้วยร้อยหน้าและ 10 หน้าครั้ง 10 หน้า ร้อยหน้าและ 10 หลังครั้งที่ 1 ครับ บวกด้วย 10 หลังครั้งที่ 2 บวกเข้าไปครับ ก็เป็น 1 บวกด้วย 3 บวกด้วย 7 2 14 บวกด้วย 4 บวกด้วย 7 ครับ บวกด้วย 0 คูณ 2 บวกด้วย 0 บวกด้วย 4 บวกด้วย 5 บวกด้วย 2 ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ 26 26 บวก 3 ครับ 26 27 28 26 เป็น 29 ใส่ 9 ครับ 9 บวก 7 เป็น 16 ครับ ใส่ 6 ครับ 6 บวก 5 เป็น 11 ครับ ใส่ 1 1 บวก 4 คงที่เป็น 5 ครับ 5 บวก 7 เป็น 5 บวก 7 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 5 เป็น 7 ครับ ใส่ 7 7 บวก 3 เป็น 10 ใส่ 0 ได้ 9615270 นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เรามาดูนะครับ 16 กันยายน 64 ครับ ออก 070935 2ตัวล่าง 90 นะครับ เลขหลักร้อย คือเลข 9 เข้ามาหลักร้อยนะครับ หลักร้อย ต่อมาครับ 16 กันยายน 64 ครับ คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 416 416 0725 416 0725 นะครับ 1 ตุลาคม 64 ครับ ออก 0578171 2ตัวล่างออก 83 นะครับ เลข 1 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 64 ครับ ในส่วนของหลักร้อยคำนวณออกมาได้ 1837492 1837492 นะครับ 1 ตุลาคม 64 ออก 386372 2ตัวล่าง 38 นะครับ เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 64 ครับ คำนวณในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ได้ 8504169 853 8504169 นะครับ 1 พฤศจิกายน 64 ออก 045037 2ตัวล่างออก 95 นะครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 64 ครับ คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 1837492 1837492 นะครับ เรามาดู 16 พฤศจิกายน 64 ออก 032761 2ตัวล่าง 57 นะครับ เลข 7 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 ครับ คำนวณในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ได้ 6382947 6382947 6382947 นะครับ 1 ธันวาคม 64 ออก 077258 2ตัวล่างออก 82 นะครับ เลข 2 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ธันวาคม 64 ครับ 1 ธันวาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 2948503 1 2948503 นะครับ 16 ธันวาคม 64 ออก 6392352 ตัวล่างออก 83 เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ธันวาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 0726381 072 0726381 30 ธันวาคม 64 ครับ ออก 8190682 ตัวล่าง 36 นะครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 30 ธันวาคม 64 นะครับ 819068 2ตัวล่าง 36 นะครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 30 ธันวาคม 64 นะครับ 819068 2ตัวล่าง 36 นะครับ 8 บวก 1 คูณ 3 บวกด้วย 3 บวกด้วย 3 2 6 บวกด้วย 6 บวกด้วย 9 ครับ บวกด้วย 7 2 14 บวกด้วย 4 บวกด้วย 5 บวกด้วย 4 ครับ บวกด้วย 1 ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ 40 40 บวก 3 เป็น 43 ใส่ 3 3 บวก 7 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 5 ได้ 5 5 บวก 4 คงที่เป็น 9 9 บวก 7 เป็น 16 ใส่ 6 6 บวก 5 เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 3 เป็น 4 ได้ 305 96 14 17 มกราคม 65 ครับ ออก 880159 2ตัวล่างออก 92 นะครับ หลักร้อยรางวัลที่ 1 คือเลข 1 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 17 มกราคม 65 ครับ 880159 2ตัวล่าง 92 นะครับ 8 บวกด้วย 8 3 24 บวกด้วย 4 บวกด้วย 9 2 18 บวกด้วย 8 บวกด้วย 3 บวกด้วย 8 2 16 บวกด้วย 6 บวกด้วย 5 บวกด้วย 2 บวกด้วย 1 ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ 37 37 บวก 3 เป็น 40 ใส่ 0 0 บวก 7 ได้ 7 7 บวก 7 นะก่อนนะ บวก 7 ได้ 7 7 บวก 5 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 4 2 บวก 4 เป็น 6 6 บวก 7 เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 5 เป็น 8 8 บวก 3 เป็น 11 ใส่ 1 ได้ 0726381 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 944308 2ตัวล่างออก 30 นะครับ เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ 944308 2ตัวล่าง 30 9 บวกด้วย 4 3 12 บวกด้วย 2 บวกด้วย 3 2 6 บวกด้วย 6 บวกด้วย 4 ครับ บวกด้วย 6 2 12 บวกด้วย 2 บวกด้วย 5 ครับ บวกด้วย 0 บวกด้วย 8 ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ 36 36 บวก 3 36 37 38 39 ใส่ 9 9 9 บวก 7 เป็น 16 ใส่ 6 6 บวก 5 เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 4 คงที่เป็น 5 5 บวก 7 เป็น 5 บวก 7 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 5 เป็น 7 ใส่ 7 7 บวก 3 เป็น 10 ใส่ 0 ได้ 9675270 96752 8 9675270 นะครับ 17 กุมภาพันธ์ครับ ออก 098 597 2ตัวล่าง 57 นะครับ หลักร้อยรางวัลที่ 1 คือเลข 5 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ 098 597 2ตัวล่าง 57 ครับ 0 บวก 9 3 29 19 92 18 9 3 20 27 บวกด้วย 7 บวกด้วย 5 2 10 บวกด้วย 0 บวกด้วย 4 บวกด้วย 8 2 16 บวกด้วย 6 บวกด้วย 8 บวกด้วย 1 บวกด้วย 9 บวกรวมกันได้เท่ากับ 35 35 บวก 3 เป็น 38 ใส่ 8 8 บวก 7 เป็น 15 ใส่ 5 5 บวก 5 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 4 ได้ 4 4 บวก 7 เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 5 เป็น 6 6 บวก 3 เป็น 9 ได้ 8504169 1 มีนาคม 65 ครับ ออก 061 905 2ตัวล่างออก 07 นะครับ เลข 9 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 มีนาคม 65 ครับ 061 905 2ตัวล่าง 07 นะครับ 0 บวก 6 38 บวกด้วย 8 บวกด้วย 0 คูณ 2 บวกด้วย 0 บวกด้วย 3 บวกด้วย 3 2 6 บวกด้วย 6 บวกด้วย 2 บวกด้วย 3 บวกด้วย 9 ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ <coughs> ได้ 33 30 เท่าไหร่ 31 ป่ะ 31 บวก 3 คงที่เป็น 31 บวก 3 เป็น 34 ใส่ 4 4 บวก 7 เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 5 เป็น 6 6 บวก 4 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 7 ได้ 7 7 บวก 5 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 3 เป็น 5
16 มีนาคมครับ ออก 737 867 2ตัวล่างออก 03 03 นะครับ มีเลข 8 ไหม ไม่มีนะครับ ตกเป็นที่ 1 ต่อมาครับ 16 มีนาคมครับ 737 867 2ตัวล่าง 03 นะครับ 7 บวกด้วย 3 3 9 บวกด้วย 9 บวกด้วย 0 คูณ 2 บวกด้วย 0 บวกด้วย 4 บวกด้วย 8 2 16 บวกด้วย 6 บวกด้วย 9 บวกด้วย 8 บวกด้วย 8 ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ 51 ไหม 51 บวก 3 51 บวก 3 เป็น 54 ใส่ 4 4 บวก 7 เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 5 คงที่เป็น 6 6 บวก 4 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 7 ได้ 7 7 บวก 5 เป็น 10 7 บวก 5 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 3 เป็น 5 ได้ 416075 ครับ โอเค เรามาดู 1 เมษายนครับ ออก 970 618 2ตัวล่างออก 10 นะครับ
ไม่ได้หลุดในงวดล่าสุดไม่หลุดนะครับ ก็มีเลข6 6เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยนะครับรางวัลที่1ถูกต้องนะครับ ต่อมาครับ1เมษายนครับ1เมษายน9 7 0 6 1 8 2 1 0นะครับ9บวกด้วย7 3 21ก็คือบวกด้วย1บวกด้วย1คูณ2บวกด้วย2บวกด้วย3บวกด้วย9 2 18บวกด้วย8บวกด้วย5บวกด้วย7บวกด้วย7บวกรวมกันเป็นเท่าไหร่42เท่ากันไหม42 42บวก3เป็น45ใส่5 5บวก7เป็น12ใส่2 2บวก5เป็น7 7บวก4คงที่เป็น11ใส่1 1บวก7คงที่เป็น8 8บวก5คงที่เป็น13 3บวก3เป็น6โอเค8นะครับเลขไม่มีเลข9ปรากฏในหลักร้อยบนนะครับก็หลุดเป็นครั้งที่2และอย่างที่บอกนะครับถ้าชอบสูตรนี้ก็นำเอาไปใช้นะครับก็เราเป็นการเก็บสถิติเท่านั้นนะครับส่วนการนำไปใช้อยู่ที่ตัวท่าน3 9 5 9 1 9 2ตัวละ58นะครับเรามาดู3บวกด้วย9 3 27บวกด้วย7บวกด้วย5 2 10บวกด้วย0บวกด้วย5บวกด้วย8 2 16บวกด้วย6บวกด้วย4บวกด้วย1บวกด้วย0ได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับผลรวมเท่ากับ26ป่ะอ่ะลองคำนวณเลขดูนะ26 26บวก3ครับ26บวก3เป็น29ใส่9 9บวก7เป็น16ใส่6 6บวก5เป็น11ใส่1 1บวก4คงที่เป็น5 5บวก7เป็น12ใส่2 2บวก5เป็น7 7บวก3 7บวก3เป็น10ใส่0โอเคนะครับ
2พฤษภาคม65ครับออก658 642 2ตัวล่างออก09นะครับหลักร้อยบนเลข6นี่ครับเลข6เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับต่อมาครับ2พฤษภาคม65 658 642 2ตัวล่าง09นะครับ6บวกด้วย6 5 35บวกด้วย5เข้าไปบวกด้วย0คูณ2บวกด้วย0บวกด้วย7บวกด้วย1คูณ2บวกด้วย2บวกด้วย0บวกด้วย4ตามตำแหน่งของมันนะครับบวกด้วย2ได้ผลรวมเท่าไหร่ครับเอาผลรวมก่อนเท่ากับเท่าไหร่ครับ26นะ ลองคำนวณทวนด้วยนะครับ 26 26 บวกด้วย 3 เป็น 29 ถูกต้องไหมครับ นี่ 3 คงที่นะ เป็น 29 ใส่ 9 9 บวก 7 เป็น 16 ใส่ 6 6 บวก 5 เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 1 บวก 4 คงที่เป็น 5 5 บวก 7 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 5 เป็น 7 7 บวก 5 เป็น โอเค ได้เลขชุดเดิม 16 พฤษภาคมครับ ออก 155 012 2 ตัวล่างออก 06 นะครับ หลักร้อยคือเลข 0 เห็นไหมครับ เลข 0 เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อย 16 พฤษภาคม 65 ครับ 155 012 2 ตัวล่าง 06 1 บวกด้วย 5 3 15 บวกด้วย 5 บวกด้วย 0 คูณ 2 บวกด้วย 0 บวกด้วย 4 บวกด้วย 3 2 6 บวกด้วย 6 บวกด้วย 5 บวกด้วย 4 บวกด้วย 3 ได้ผลรวมเท่าไหร่ครับ เอาผลรวมก่อนนะ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 28 ไหม 28 นะ 28 สักครู่นะครับ 28 บวก 3 คงที่ครับ 28 บวก 3 เป็น 31 ใส่ 1 1 บวก 7 คงที่เป็น 8 8 บวก 5 เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 4 เป็น 7 7 บวก 7 เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 5 เป็น 9 9 บวก 3 เป็น 12 ใส่ 2 1 มิถุนายนครับ ออก 319 196 2 ตัวล่างออก 02 นะครับ เลข 1 นี่ครับ หลักร้อย เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับเรามาดู 3 บวกด้วย 1 คูณ 3 บวกด้วย 3 เข้าไป บวกด้วย 0 คูณ 2 บวกด้วย 0 บวกด้วย 1 บวกด้วย 7 2 14 บวกด้วย 4 เข้าไปนะ บวกด้วย 2 บวกด้วย 1 บวกด้วย 5 ได้ผลรวมเท่าไหร่ครับ เอาผลรวมก่อน ขอผลรวมนิดนึงครับ ได้เท่ากับ ได้เท่าไหร่ครับ 10 ได้ 19 เท่ากันไหม ลองช่วยผมทวนคำนวณด้วยนะครับ 19 19 บวก 3 19 20 21 22 22 ใส่ 2 ก่อนเลยนะ 2 บวก 7 เป็น 9 9 บวก 5 คง 9 บวก 5 คงที่เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 4 คงที่เป็น 8 8 บวก 7 8 บวก 7 ก็เป็น 15 ใส่ 5 5 บวก 5 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 3 คงที่ใส่ 3 นะครับ เรียบร้อย Capture อันนี้เป็นเด่นร้อยบนนะครับ สูตรที่ 1 หรือ S1 กดติดตามเพื่อเทียบเลขครับสถิติ 18 ลบ 2 ครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ